พี่มาลีนิดหนึ่งจากมีอาการตรงไหนบ้างครับ เอาเอาเริ่มเอาเริ่มจาก ไหล่เราเป็นไงไม่เป็น
ไม่เป็น ไม่เป็นเป็นขาอย่างเดียว
ขาอย่างเดียว
ใช่
แล้วสะโพก
ไม่เป็น
อ่าด้านหลัง
ไม่
ไม่เป็นเป็นเริ่มจากไหนขา
ข้างซ้าย
ข้างซ้ายเริ่มจากไหนครับ
เส้นเนี่ยเส้น
ยืนยืนยืนเลยก็ได้ยืนแล้วอธิบายนิดนึง
เส้นใต้ท้องขามาถึงน่องเนี่ย
ซ้ายมือใช่ไหม
ใช่สขานี้เนี่ยเนี่ยมันเสียวตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยช่วงเนี้ยมันเนี่ย
ยุดยุดหันหันมาทางนี้หน่อย เออ ด้านด้านนี้นะ
ใช่ด้านนี้ขานี้เป็นขาเดียวขานี้ก็ไม่เป็น
ด้านนี้นะ อ่าจากจากจากไหนขาหนีบเลยตั้งแต่ขาหนีบเลย
ใช่ใช่ใช่มันใช่ใช่เส้นเนี่ยมันตึง
ยุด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 เดินเดินอ้อมนี้เนี่ย เออตรงตรงใต้ตรงด้านหลังนี้ใช่ไหม
ใช่
เส้นด้านหลังนี้แล้วก็น่องนี้เป็นไหม
เนี่ยเนี่ยตอนนี้ตอนนี้เนี่ยตอนนี้รู้สึกมันจะเสียวมาช่วงนี้ด้วย
เสียวด้านนี้เลยนะ
ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยด้านเนี้ย
จนจนไปถึงไหนครับ
เนี่ยช่วงเนี้ยช่วงใต้ท้องน่องเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเส้นเนี้ย
อ๋อเห็นเลยนะครับแล้วก็แล้วแล้วจนถึงฝ่าเท้าอะไรด้วยไหมครับ
ไม่ถึงไม่ถึง
เป็นเป็นเฉพาะโซนนี้
ใช่เป็นเฉพาะโซนนี้
ขาพับขาหนีบแล้วก็เอ่อ
ใช่
สะบ้า
ใช่ใช่เขาก็รู้สึก
หัวเข่า มีความเสียว
อ่าใช่ใช่
เสียว ลงน้ำหนัก
อ่าอ่าใช่
ลงน้ำแล้วเสียวเจ็บ
ใช่
นะตอนแรกก่อนนะ ยกเข่าข้างข้างข้างที่ขวามือที่เราไม่เจ็บก่อนยกยกเฉพาะเข่า ยกขึ้นมา
ยกนะยกเนี่ย
เออ ลงไหม อ่าค่ะลงต่อไปข้างที่เราเจ็บอ่ะ เป็นไง
ไม่เจ็บ
เอาใหม่ เมื่อกี้ยกข้างที่เราไม่เจ็บใช่ไหมน้ำหนักจะมาลงที่เจ็บนะ
อืม
ปกติจะยกได้ไม่ได้ถูกไหม
อืม
เอาใหม่ทีนึง ยกข้างที่ไม่เจ็บน้ำหนักจะลงตรงนี้นะ
ใช่ใช่
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
หายไหมหาย โอเค ลองเดินที่อาการที่เราจะเจ็บเนี่ยเสียวอ่ะ
ไม่เสียวแล้ว
ไม่เสียวอ่ะ
เออ
ดีขึ้นละ
ใช่
แล้ว นั่งยองได้ไหมปกติ
ตั้งกับเป็นไม่ได้นั่งยองๆเลยเพราะหมอเขาไม่ให้นั่งยองให้นั่งยอง
ลองไหม ลองไหม ลองไหม
นั่งยองรู้สึกจะตึงเข่า
ต้องมีครั้งที่สองอ่ะ
อืมใช่เนี่ยเนี่ย
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้น
แต่นั่งยองได้แล้ว
อ่า
รับประกันว่าได้ละ
อ่า
ปกติที่เป็นเนี่ยไม่ได้เลย
เราไม่กล้านั่งด้วยแล้วมันเสียวไง
แต่เมื่อกี้ เจ็บไหม
ไม่
ไม่
เดินปกติยังไม่รู้เนี่ยไม่เพกเลยนะเพกไหม
ไม่เอียงแล้วนะ เมื่อกี้พี่มา
ใช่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 เพราะมันเสียว
เดินเอียงนะ เสียว
เรา เราไม่กล้าลงน้ำหนักข้างนี้มากเลยเหมือนเดินโยกเยกอ่ะ
กังวลอ่ะกังวล
เหมือนเดินโยกเยกอ่ะ
ใช่เอาเดินใหม่สิดูดูดูดิตรงแล้วนะเอาลองเดินเดินเดินมาทางผมนี่ตรง เดินตรงแล้วนะ
อืม
ไม่เสียวแล้วนะ
ไม่เสียวไม่เสียว
โอเคโอเค อ่า อ่าพี่มาลีเอี่ยมปานนะ
ใช่
ก่อนมารักษาเนี่ย จะมีอาการปวดเสียวน่องด้านซ้ายมือรวมไปกับหลังหลังหลังหัวเข่าด้วย แล้วก็ขาหนีบปวดหัวเข่า นะครับ หลังรักษาเป็นยังไงครับขออ่าลองยกขาเทสดูครับ
ดีขึ้นอ่ะ
ดีขึ้น
โล่ง แล้วไม่เสียวเมื่อกี้เดินแล้วนะไม่เสียว
โล่ง ไม่เสียวนะ
ใช่ ยกขาก็ไม่เสียว
ลอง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 ยืนอีก